ในตอนที่ 1 เราก็ได้รู้จักที่มาและสายพันธุ์กันไปแล้ว ต่อไปเรามาดูคุณสมบัติของต้นมอนสเตอร่ากันดีกว่า 1. เลี้ยงง่ายและทนต่อทุกสภาพอากาศ 2. เป็นต้นไม้ฟอกอากาศช่วยฟอกสารพิษ พวกฟอร์มาลดีไฮด์หรือ CH2O เป็นก๊าซพิษไม่มีสี มักปนเปื้อนอยู่ในอากาศ ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพ จึงนิยมปลูกมอนสเตอร่าไว้ในบ้าน 3. มอนสเตอร่าสามารถคายน้ำได้มากกว่าพืชชนิดอื่น โดยจะดูดสารพิษ ซึ่งเป็นแก๊สพิษที่ปนเปื้อนในอากาศ ลงสู่ราก ต้นมอนสเตอร่าจะเปลี่ยนแก๊สพิษเหล่านี้ให้กลายเป็นสารอาหาร จากนั้นก็จะปล่อยอากาศบริสุทธิ์ออกมาแทนที่ 4. ต้นมอนสเตอร่าสามารถนำไปใช้ประดับตกแต่งบ้าน อาคาร และยังช่วยให้ความสดชื่น ทำให้ห้องดูดีขึ้น 5. นอกจากนี้ในยุคโซเชียลปัจจุบันยังมีการใช้ใบมอนสเตอร่าเป็นอุปกรณ์ตกแต่งฉากหลังถ่ายรูป สินค้าให้ดูสวยงามมากขึ้นอีกด้วยล่ะ หากใครอยากศึกษาเกี่ยวกับมอนสเตอร่าและไม้ใบเพิ่มเติม สามารถศึกษาต่อได้ที่หนังสือไม้ใบ โดยคุณภวพลสุภนันทนานนท์ได้เลยค่ะ ติดตามตอนต่อไปได้ทางช่องทาง Facebook นี้ได้เลยนะคะ